สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการถอนเงินจาก ShopeePay นะคะ ถอนเงินจาก ShopeePay แล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารของเราทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าหมูมียอด ShopeePay อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาท เราจะทำการถอนค่ะ ก็ไปที่เมนูฉันนะคะ มา ShopeePay จากนั้นไปที่โอนค่ะ กดโอนเลย กดโอนนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกไปยังไปยังบัญชีธนาคารค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะต้องทำการเขาเรียกว่ามีการผูกบัญชีธนาคารไว้กับ Shopee เนาะ เพราะว่าเวลา Shopee โอนเงินคืนให้เราเนี่ย เพราะว่ามันจะได้แบบว่ามีแหล่งที่ไปว่าเราว่า Shopee จะโอนให้เราเข้าบัญชีไหนนะคะ อย่าลืมไปผูกบัญชีธนาคารกับ Shopee ด้วยนะ หมูทำการผูกบัญชีไว้แล้วนะคะ จากนั้นนะถ้าเกิดเราทำการผูกไว้แล้ว Shopee เขาก็จะเหมือนประมาณว่าโอเคจะโอนเข้าธนาคารนี้นะคะ หมายเลขบัญชีนี้นะคะ ซึ่งการถอนเงินนะคะ ขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยบาท เขาก็หรือว่าเราจะติ๊กทั้งหมดเลยก็ได้ เขาก็จะมีติ๊กว่าถอนเงินทั้งหมดออกจากกระเป๋าหลักให้หมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าหมูอ่ะอาจจะเหลือเศษหนึ่งบาทไว้ก็ได้ แล้วก็คีย์ได้เลยแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้แล้วแต่นะ เพราะว่าขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าธรรมเนียมการถอนตอนนี้ศูนย์บาท ยอดการโอนเงินหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ประมาณนี้ เช็คราคากับธนาคารให้เรียบร้อยว่าโอเค ถูกต้อง ถ้าถูกต้องแล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ แล้วก็เช็คอีกทีดึง ข้อมูลโอเค กดยืนยันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็คือพอตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว เราก็กดกลับสู่หน้า wallet ของเรา ตอนนี้นะคะ ก็คือตอนนี้จากยอด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ก็ถูกหักไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับตอนนี้ ShopeePay หมูนะคะ เอ่อ มีอยู่ หนึ่ง บาท ถ้าเรามาดูตรงนี้นะคะ โอเค เงินเข้าแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ เงินเข้ามาแล้วเรียบร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราทำการถอนใช่ไหมคะ เงินเข้ามาเลย หรือว่าเรามาทำการเช็คดำเนินการล่าสุดตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถูกหักไปแล้ว แล้วเราก็ได้เงินเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราอาจจะ refresh หน้าจอตรงนี้อีกทีนึง ไม่รู้ว่าว่ามัน refresh ได้ไหม เพราะว่าถ้าตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่ว่า processing ก็คือกำลังดำเนินการ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง back กลับ แล้วก็เข้ามาใหม่ มันมันน่าจะขึ้นเป็นสำเร็จ อ่ะ โอเค สถานะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ถอนเงินเป็นสำเร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการถอนเงินจาก Shopee นะคะ โอเคค่ะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ